เดี๋ยว
เวนนี่
เดี๋ยวไปเล่นเซิร์ฟอื่นกันนะเดี๋ยวค่อยมาถึงเที่ยงคืนเท่านั้น ไอ้ <laughs> อ้าวโก้สวยสวยเพื่อน กูจะวิ่งนะมันไม่อยู่ในบ้านใช่ไหมกูจะวิ่งเข้าบ้านแล้วนะ
อันไม่อยู่ แต่ระวัง sniper นอกบ้าน
โอเคกูเข้ามาแล้วในถ้ำ
ไม่มึงจะไปเอาอะไรอะเพื่อน
มันถอยแล้วยังอ่ะ
กระสุน M16
เอาอยู่ในลองหาในกล่องกูกล่องฟาร์มน้ำวองอะ น้ำวองป่า
ความน้ำวง
ใช่
ชื่อน้ำวงชื่อน้ำว่าวเนี่ยนะ
<laughs> มีคนวิ่งหน้าบ้านเหมือนจะวิ่งเข้า
โอเคโอเควางกระสุน M16 ไปหนึ่ง
หน้าบ้านเลยเหรอ
กูไม่เชื่อ
ใช่โกโก้ต้องรู้เจาะ
ในนั้นในนั้นมีปืนอะไรบ้างนะ M16 อะไรนะ
เฮ้ยสองคนหน้าบ้าน
อ๋อตรงที่แตกเนี่ย
ใช่โกโก้ตรงนั้นอะ
ระวังคนยิงหัวนะโก้มีสไนด์
เอ้าใครยิงอ่ะ
คอจริง
เขาเหนื่อยอ่ะซูมเหนื่อยมาก
ปุ๊บโอ้ยก็หยุดฟาร์มก่อน ก็หยุดก่อน ไหน กระสุน M16 อยู่ไหนมีแต่กระสุน AK เพื่อนมึงเอาเลยนะของมึงอันเนี้ยไม่เอา ไม่เอานะ เฮ้ยระเบิด
โกโก้เล็งขนาดได้ปะ
โอเคเขากลับมาแล้ว เขาจะโดนยิงตายปะ
โยโกโก้
เพื่อนกูไม่มีกระสุนอะไรเลยอะ
เขาอยากรู้ว่าสไนมันอยู่ที่ไหน
อย่าสไนอยู่ที่ไหนมันก็ยิงเราก็ยิงมันไม่ได้อะ
มัน เอ้ยปาระเบิดมา
มันมาจากทางอีทอะ
เออ
ตายไหม
ไม่ตายกูไม่ตาย ตอนนี้ไม่ว่า
อย่าให้รู้นะชื่ออะไรอะตายหมดแน่
<laughs> แล้วชื่อฮอทดอกกับแจ็คริปเปอร์ก็
ฮะ
แจ็คเลยแจ็คดิไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
ฮอทดอก
ไอ้แจ๊ค
ไอ้แจ็คเหรอ พ่อมึงตาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มาหนึ่งกูไม่เจอนะกูเอากระสุน Desert มาพอนะเพื่อนนะ
โอ๊ยกูโดน
เอ้า
ตายไหม
ไม่รู้ตายตายตายไม่รู้โดนตรงไหน
ไอ้โก้โก้เล็งทางออกโก้เล็งทางออกเฮ้ยเอ้ยกูมาหาของอยู่
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูไปโค้งให้
เฮ้ยทางออกไหนวะทางออกสามอ่ะ
ทางออกไม่แถวที่มันเป็นรูเพื่อน
ที่มันเป็นรูที่มันจ่อก็ตรงนั้นอะโก้เล็งไว้ มีคนก็บอก
มึงเล็งจากหน้าถ้ำได้นะ
โอ้ยจะตาย
มันวิ่งเข้ามาแล้ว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 
ทางไหนวะ เฮ้ย
มาแล้วนะใกล้มาก
เราจะตายกันหมดเลย
บ้านหน้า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 บ้าน เออมึงอัดคลิปไปด้วยนะอัดคลิปเออลืมอัดคลิปอ่ะ
โอ้กอดอยู่กอดอยู่กอดอยู่ แม่งเข้ามาในบ้านสองคนแล้ว
ใช่เหรอ
เข้ามาแล้วเหรอ
ใช่เข้ามาแล้ว
เออ
เฮ้ยเอาดีๆดิ
สามคนสามคน
เข้ามาในบ้านแล้วเหรอ
ใช่โกโก้ใช่ใช่
มันตัดไม้
ดีๆแล้ว
ตัดไม้เหรอ
ฮะ ไอ้เหี้ยเอ้าตายหนึ่ง
มันตัดไม้เหรอหรือว่าอะไร
ไม่มันตายหนึ่งมันตายหนึ่งมันตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่งแล้วก็ไอตัวอยู่ด้านขวากูไม่เห็นแล้ว
ตายยังตายยัง
ตายหนึ่งอะ
เออนี่เหลือตัวหนึ่งด้านขวากูเห็นแล้วกูจะออกไปไม่ได้เชี่ยโก้โก้โก้ขึ้นมาทางขวาหน่อยโก้โก้เดินเดิน
ไม่ต้องไม่ต้องออกไม่ต้อง
ขวาไหนวะ
กูโดนสไน
หน้าตรงนั้นนะโก้โก้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เดินเลี้ยวซ้ายหน่อยเออตรงนั้นนะตรงนั้นแถวหน้าบ้านนะเออ
ข้างล่างนี้ใช่ไหม
มันอยู่ตรงนั้นโก้
กูโดนอย่างไง
เอออย่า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 นะ กูเอาเข้า
ไหนวะ ไหนอะ
เออเฮ้ยกูก็ไม่รู้หรอกมึง
อุ้ยจะตายกูจะตาย มันต้องตายด้วยดิวะ
มึงเหลือกี่ทองเพื่อน
แล้วสีทองแป๊บนึงนะ
ตัวไม่ตายโดนระเบิดแต่ไม่ตาย
ใครมันมองรัวๆวะ อุ้ยอย่าเล่นดินปืนดิ
โอ้มันเข้ามาแล้วกูตายเฮีย
อยู่ไหนอยู่นะ
อยู่ตรงศพกู เฮียเหลือปืนอะไร
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมันยิงทะลุมันยิงทะลุกำแพงได้ไหม
ยิงได้เล็งได้แต่ว่าไม่ชัวร์ มันทะลุได้
กู เล็งได้กูเห็นแล้วแต่ว่า
อยู่ตรงไหนวะ
มันขึ้นไปรูแล้วมันขึ้นไปตรงรูแล้วเออเออโก้มันขึ้นไปตรงรูที่เราที่ระเบิดแล้ว
รูไหนวะ
รูที่มันระเบิดอ่ะ
จะเข้าบ้านเขาเหรอ
เออ
เขาคุมอยู่เว้ยเขาคุมอยู่
เอาเข้ามาในบ้านแล้วเข้ามาในบ้านแล้ว
เฮ้ยนี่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 ตายตายตาย
สวยสวยสวย
แต่ก็
เก็บเลยเก็บเลย
เออ เออเออ
เฮ้ย reload กัน
นี่ก็
reload กันแม็กหมด
เดี๋ยว
สวยสวย
เฮ้ยตายหนึ่งตายหนึ่งตายแล้ว
แล้วก็
เก็บศพไปเลยเก็บศพไปเลยอยู่ในบ้าน
ไม่ไม่ไม่เก็บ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 เก็บขึ้นไปขึ้นไป
มันมีอีกมันมีอีกอย่าเพิ่งเก็บ
อยู่ไหนอะ
อยู่จุดจุด
ไม่พอตาย
เฮ้ยตัวนี้นี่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 
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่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 สองสอง
ตาย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เก็บสอง
เก่งโกโก้เก่ง
สวยสวย
มีตัวโก้มีตัวโก้มีตัว
ตัวไหนอีกวะ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ทำไมมันไม่ยิงแบบ auto วะมันให้ยิงทีละสองนัดอ่ะ
โก้มันคือคา98อ๋อแล้วบ้านเราไม่เป็นรูเลยเว้ยมันไม่ล็อกเลย
เจนเจน
มีอีกไหมมีอีกไหม
มีก็
ไม่ไหวแล้วหัวใจจะวายแล้ว
เจนเจน
โก้โก้เล็งให้หน่อยโก้เล็งให้หน่อยโก้เล็งให้หน่อย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ที่เดิมที่เดิมที่เดิมที่กูอยู่อะ
เขาว่าตรงนี้เรา safe zone วะ
กูเล็งให้หน่อยเถอะมันมาแล้ว
เออทำไมเขาถือปืนไม่ได้อะ
เหี้ย แต่ว่ามีล็อกสักอันไหมล็อกกล่อง
เหี้ยเลย
AK มันไม่รู้ไปไหนแล้วอะ
มึงมาเดิน มึงมาดึงประตูหน้าบ้านดิ ไม่ประตูหน้าหมายถึงประตูในบ้านอะ
คือถ้าเราตายนี่ศพ
ที่
AK มันหายไปไหนแล้วอะ
มันก็ตกอยู่บนพื้นอะ
แต่เขาเห็น AK มันหายไปแล้วอะ
มันไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะเก็บไปแล้วก็ได้
กูล็อกแล้วกูล็อกแล้ว
มันใช้เวลาในการเกิดใหม่กี่วิอะ
นานอยู่อะ
แต่กูล็อกแค่ไอรอนนะ
เออไม่เป็นไรหรอกขอให้มันเปิดไม่ได้
ไหนวะ หมดยังแล้วหมดยัง
ยังโก้มันมาเติมเรื่อย
เดินเดินอยู่หน้าบ้านกูเลย
เออขอสงบศึกครับขอสงบศึก
กูขึ้นไปที่เดิมขึ้นไปที่เดิมขึ้นไปที่เดิมไปเร็วไปเร็ว
ไปดิไปดิ
เมื่อกี้มันปาระเบิดใส่กูเหรอ
ไม่มันวิ่งติดกับดักไอ้น้ำวนเราข้างล่างเนี่ยไอ้แผ่นไม้ข้างล่างเนี่ย
เออ เออ
แล้วเขาก็ยิงตอนที่มันหันหลังทุกครั้งเลยอะ
สวยเพื่อนสวย
เรานี่ตุ๊ดจริงๆเลยอะสู้ต่อหน้าไม่ได้อะ
อ่ะแล้วกูเล็งเล็งเล็ง เล็งเล็งกูมานะ
ไหนอะไหนอะไหนไหน
เล็งไปก่อนเล็งไปก่อนกูขอใส่กระสุนก่อนก็
เขาแหลกอะเขาแหลก ใครยิงอะ
ๆตายตาย มันยิงมันยิง
มาแล้วกูนะกูนะกูนะกู
ออก
ไหนวะ
ไม่ทางที่เป็นรูอะ
เฮ้ยนี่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 ใต้ตีนใต้ตีน
ตาย
ตายยังตายยังตาย
ยังไม่ตายยังไม่ตายไม่ตาย มันหาทางขึ้นมาหาเรา
อะไรใครระเบิดอ่ะ
มันนะมันบอมเรา
มัน
กูโดนยิงโดนยิงไหนอะมันขึ้นมาแล้วกูเล็งกูเล็งกูเล็งกู เล็งไว้กูเล็งไว้ระวัง ไอ้เหี้ยวอนมึงอยู่ไหนวะ
กูว่ามันน่าจะเจอทำแล้วล่ะ แต่แป๊บนึงนะกูตายแล้วตายแล้วกูตายแล้ว
อยู่ในถ้ำแล้วเหรอ
กูไม่มีปืนแล้วคิม มันจะขา98ไอ้เหี้ย
นี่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 อยู่ใต้ตีนอยู่ใต้ตีน
อ๋อมันอยู่ในบ้านกูนี่กูยิงกูหน่อยยิงให้กูหน่อยกูตายไม่หยุดเลย
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
เหี้ยมันเข้ามาในบ้านเลยเพื่อนชิบหายแล้วมันโดดเล่นเลย คือเนี่ยบ้านเราถ้าเราบ้านเรามีล็อกก็จบแล้วแต่บ้านเราไม่มีล็อก กูไม่เสียของกูไม่เสียดายปืนเออจริงกูไม่เสียดายอะไรเลยหรอกไอ้เหี้ยกูไม่เสียดายที่มันยิงกูแล้วมันจะด่ากูเนี่ยแหละ
โอ้ไม่เสียดาย มันระเบิดรถเราเว้ยใช่
<laughs> ใช่เหรอรู้หมดแล้วเหรอ
ใช่
กูยิงกูตายยัง
ยังยืนรอดอยู่แต่มันยังไม่ตายเว้ยมันวิ่งเฮ้ยตายแล้วตายโอ้
เออใช่ กูตายเหรอ
ตายตายตายเขาตาย
มันดักเตียงกูเลยเพื่อนกูเกิดไม่ได้แล้ว วันต้องช่วยกูเคลียร์
เขาตายเว้ยเขาตาย
ก็ตายเหมือนกันเฮ้ยไม่มีปืนแล้ว
ทำไงอะกดแรนดอมเลยมั้ย
เอ้าทำไมไม่มีปืนอ่ะทำไมไม่มีปืนอ่ะ
ปืนหมดไง
อ๋อแล้วอันนี้เกิดมาตายเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช้คา98ที
คือมันเล็งกูเว้ยวันช่วยกูเคลียร์ได้ไหมโก้โก้โก้เกิดตรงไหนไม่ได้โก้เกิด
กูไม่รู้อะกูต้องเกิด
อะไรอะ
ในบ้านได้ไหมไม่มีทอง
เกิดอะไรอะ
ไอ้เหี้ย เกิดไม่ได้ใช่ไหมเกิด sector อะ
ไม่มี sector ไม่มีตังค์ด้วย
มันทำเตียงพังเตียงกูแล้ว
เดี๋ยว
แล้วเขาทำไงต่อ random เลยอะ
เดี๋ยวเว้ยเพิ่ง
เออ
จรลีหนีเลยไหม
ก็ได้
ไอ้เหี้ยวันโทษว่ะเหี้ยบ้านอย่างเงี้ย
ชิว
มันระเบิด
เออ
คือไม่ใช่หมายถึงว่า คือ
อืมกูตาย
ยิงไม่ทันเนี่ยโล้นเลยอะ
ไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยสุดมัน
ไม่เขาเหนื่อยอะเขาเหนื่อยเขาหอบมากอะ
เออเออมัน ไม่คือประเด็นอะ
ไม่เป็นไร เราคนเราแพ้
ไม่ใช่หมายถึงว่าบ้านเราอะไม่ยังเป็นไม้อยู่เลยแล้วมันระเบิดทีเราจบอะไอ้เหี้ยเสียดายตรงนี้แหละ
เออ อ๋อไม่เป็นไร ชิว ไปสร้างบ้านสร้างบ้านที่เดิมไหม
เออซีหนึ่งเถอะโก้โก้
แล้วก็รู้ว่าบ้านทำมาก่อนเหรอ
โก้โอเคเป็นไงเข้าใจเข้าใจยังเข้าใจยังเวลา raid เป็นไงก็
เขาจะไม่ใช้ snipe เขาจะใช้ปืน
อันนี้ถือว่าพาโกโก้มาฝึกประสบการณ์ไง
เขาต้องมี M249
ไม่ได้โก้ไม่ได้มันดีดได้ได้แต่มันดีดไหมไม่ดีดหรอ
ได้ ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยใช้
แต่ถ้ามันเอาตามสมจริง2.9ดีดโคตรเลย
เขาทำไงอะกด random เลยไหม
เออกด sector ก็กด C1
ไม่มีตังค์
ไปตั้งตัวใหม่ปะล่ะ
ไปตั้งตัวใหม่เลยจบจะกูซื้อรถซื้อรถแล้วขับหนีขับ
ตั้งตัวใหม่ยังไงอะ
ได้คิวเรื่อยๆเลยเพื่อน ไม่กด sector แล้วกด C1
ไม่เขาไม่มีตังค์
อ๋อแรนดอม
แรนดอมไป
เงินติดลบแล้ว
ไอ้เหี้ยเสียดายจริงเพื่อนคือแบบบ้านอะ
ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยที่ใครจะช่วยกูสร้างบ้านนะไอ้เวนแต่กูได้คิวมาห้าสี่ห้าคิวนะเพื่อนมันโดนแถบตาย
เออ โอ้ยเหี้ยกูเจอแพะ
อ่ะฮะ
เกม แพะมันวิ่งมาชนกูเหี้ยตกใจ
มัน มันโดนแถบตายเรื่อยๆเลย
เดี๋ยว เนี่ยตอนนี้เราการสดฝีมือดิคนเราน้อยกว่าแถม
ไม่คือถ้าสมมติว่าถ้าเป็นบ้านเดิมอะกูว่าเรากันได้มากกว่านี้เว้ย
เรายังไงเราก็กันได้บ้านเก่าเชื่อมั่นเลย
เออคือเอาง่ายคือสองคนกูว่าก็กันได้
อืม
เพราะว่าตอนนั้นไอ้ลิงไม่มีเตียงใช่ไหม
อืมอืม
เขาเกิด
ลิงเหรอ
B2 เลยอะ แต่เตียงเขายังไม่โดนทุบเลยนะ
เฮ้ยได้ดิปีสอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเตียงกูโดนทุบแล้ว
เตียงเขาโคตรเนียนอะอยู่ขอบรั้ว
อืม
ไม่มีใครตีเลย
<laughs>
เตียงเขาโคตรเนียนอะ
<laughs>
อืมนักล่าเออ
เออ
เตียงแบบติดขอบรั้วอะไม่มีใครตีเลย
จริงจริง
ทุกคนอยากจะเข้าแต่บ้านใหญ่อะ
อืม นี่ถ้าไม่งอนกันอยู่นี่จบแล้วเนี่ย
อะไรคืออะไร
หมายถึงถ้ากูไม่งอนกันอยู่นี่จบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
คืออะไร
หมายถึงบ้านไหนอะกูอยู่
อ๋อ
นั่นนึง
เอาเอาจริงบ้านทำกูว่าบ้านเก่าถ้า work อะฮะบ้านเก่า
เออ work สุดแล้วบ้านเก่าไม่มีใครอยู่แล้ว
จะไปสร้างตอนไหน
กูอยู่ตอนนี้ละกูอยู่ในถ้ำละ
มึงไปวันจันทร์
แล้วให้เขาทำไงต่ออะ
เออกูแถวนั้นเดี๋ยวกูขับไปรับนะวัน
ไม่ต้องไม่ต้องกูไม่ตังเกิดไม่ตังเกิด
วัน
ว่าไงจ๊ะ
มีแผน
อ่า
รีบ
คือ
รีบสร้างให้ไวที่สุดอะแล้วพรุ่งนี้ไประเบิดบ้านตรงข้าม
คือบ้านตรงข้ามเหรอ
ว่าน่าจะบ้านตรงข้ามว่ะ
ก็จริง
แต่เมื่อกี้หอบรัวๆเลยไม่ทันทำอะไรเลย
แต่คือแม่ง แต่คือมันจริงกากมากเลยใช่ไหมกู
อืมแต่มันกระสุนยิงเยอะกว่าเราอะ
อืมค่ะ
กูซื้อ Ranger แล้วนะเอ้ยปอดปิดนี่หว่า อ่ะ สร้างบ้านเลยแล้วกัน
เออ ว้า
เชื่อกูจำแปลนกูจะมันจะไม่มันจะแตกต่างจากเดิมหน่อยนะโก้จำบ้านเดิมได้ไหมที่อยู่ในถ้ำอ่ะ
จำได้ไม่มีวันลืมกูบอก
ไอ้วิ่งไปนั้นเลยเหรอ
อ่า
ไม่เป็นไรก็ได้นะ
วิ่งไปตีหนึ่งอ่ะ
ใช
เออ่ แล้วธงกูต้องทำลายธงดิเพื่อน ชิบหายละ
แล้วเตียงเขาที่อยู่ตรงนู้นอะ ไม่มีใครสนใจเตียงD3เขาเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
จริงเหรอมันไม่พังเหรอ
มันไม่เห็นด้วยซ้ำอ่ะ
มันพังของเขาไปละ
ของเขายังขึ้นตัวเพชรอยู่เลยมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเตียงอยู่ข้างนอกอ่ะ
โคตรแย่เลย <laughs> เออว่ะ แม่งสนใจแต่เตียงเลยละ
ที่ที่อันตรายที่สุดปลอดภัยแล้วอะ
ฟาร์มแถวไหนอะดีสี่อ้าวเตียงกูยังไม่พัง
แต่อ้าว เดี๋ยวเตียงกูพังแล้ว
แต่คือว่าฆ่าไปห้าหกคิวกูก็ฆ่าไปห้าหกเอ๊ะว่าฆ่าไป10อะ
ไม่ถึง
แต่
ไม่ถึง
ฟาร์มไข่ควงใหญ่ไอ้ควงเมืองใหญ่ชิวๆสงบสงบนั้น
นั่นนั่นนั่นนะ
ไอ้เหี้ยทำเก่งอะบ้านอยู่ไหนกูอยากรู้จริง แต่ถ้าเสียงอึ
มันอะไร
น่าจะบ้านตรงข้ามไหมวะเพื่อน
ไม่รู้ว่ะ โอ้ยเดี๋ยวกูไม่ได้สังเกตรอบบ้านอะ
อ๋อแต่ว่าคือบ้านในถ้ำต้องมีรั้วล้อมรอบใช่ไหมงั้นเราก็สร้างรั้วล้อมรอบควายๆอะ ว่าไง
แล้วจำเป็นเหรอ จำเป็นต้องมีรั้วล้อมรอบเหรอ
เดี๋ยวนะ
แบบถ้าสมมติเราแบบสร้างแค่รั้วแบบปิดปากถ้ำไม่ได้เหรอ
เนี่ย ต้องมีกำแพงปิดปากถ้ำใช่ใช่หมายถึงว่าเอาสร้างปิดปากถ้ำอะ
อ๋อ
จบ ก็สร้างไกลๆไปเลยอะ
ก็จริง
ไอ้เหี้ยนี่
ไปเจอยุทธศาสตร์เวียดนามกูไอ้สัส
เหยียดแม่ง ไม่เป็นไรของมันก็ฟาร์มมาไม่กี่วันอ่ะ
เอาจริงเซิร์ฟกูน่าฟาร์มไวมาก
อืมของไม่เป็นไร
อันนั้นไม่ได้ฟาร์มทุกวันด้วย
กูเสียดายที่อย่างเดียวที่กูเสียดายคือแพ้มัน
แล้วไอ้มันทำซ่ามันนะ
เออแพ้
ไม่ได้เก่งไอ้เหี้ย
อะ กูทำลายธงยังไงเพื่อระยะไกลกูทำลายไม่ได้เหรอ
ทำอะไรอะไรนะ
ธง